โปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เดี๋ยวนวลค่อยกินนะลูกให้ลุงกินก่อนให้ลุงกินก่อนลูก
ตามที่ราษฎรบ้านเจ๊เกขอพระราชทานโครงการชลประทาน
ลุงกินอะไรไม่ได้เลยลุงอ่ะ
เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลระโวสโตที่ขาดแคลนน้ำทำการเกษตร
สวัสดีนะคะ วันนี้พาลุงไปหาหมอค่ะ
เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของจังหวัดนราธิวาส
ได้ข่าวดีมาแล้ว เขาบอกว่าลุงเป็นลูคีเมียนะคะ
ที่สำนักงานจปรสนองพระราชดำริสนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานดำเนินกิจการอาคารบังคับน้ำในส่วนพระองค์
ก็ดูแลกันต่อไปค่ะไม่ทิ้งหรอกค่ะไม่ทอดทิ้ง เราอยู่กันอย่างนี้นะลุงนะเอากินลูก
แล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ลุงเขากินอะไรไม่ได้เลยค่ะ เลยไปซื้ออาหารเปียกมาให้เขา
ส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตรของราษฎรที่มีน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี
กินอีกลูก เออทำไมอาหารเอ
มีคณะทำงานพัฒนาและต่อยอดการใช้ประโยชน์จากโครงการ
ขนมกินได้สีนวลเดี๋ยวลูกเดี๋ยวให้ลุงกินก่อน
กำหนดแผนงานการใช้ประโยชน์และส่งเสริมอาชีพตั้งแต่การผลิตแปรรูปการตลาดและติดตามผล
ลูกไม่ได้เป็นไรลูกห้ามกินกับลุงลูกกินด้วยกันกับลุงไม่ได้เดี๋ยวลูกค่อยกินนะครับ เดี๋ยวลูกค่อยกินนะคะให้ลุงกินก่อนลูก
เกิดแปลงต้นแบบเกษตรผสมผสานได้แก่นายซัมซุดีนมือซาเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นพืชผัก
สงสารลุงจังเลยค่ะไม่ทิ้งนะคะเอฟซี
นายดอเลาะมือลอปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นปลูกผักหมุนเวียน
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ทิ้งเขาค่ะ เขาเป็นยังไงมาก็ต้องเลี้ยงค่ะ
นายอาแปและสามและราซอเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นรอบคันบ่อ
ให้เขามีโรคประจำตัวมายังไงก็ต้องดูแลกันต่อไปค่ะเมื่อกี้พาเขาไปฉีดยามา
นอกจากนี้ยังส่งเสริมโครงการฟื้นฟูนาร้างถ่ายทอดความรู้เปิดโรงทานโรงเรียนเกษตรกรชาวนา
เอากินอีกนะลูกกินอีก อีกนะครับจะได้มีแรงลูกอ่ะพอแล้วเหรอครับ
ส่งเสริมการอบรมเกษตรกร
เอากินเดี๋ยวได้กินยา
สร้างชุมชนเข้มแข็งสร้างความมั่นคงทางอาหารและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่เกษตรกรให้มั่นคงและยั่งยืน
นะครับ อ่ะ กินอีกไหมลูก พอแล้วเหรอครับ พอแล้วเหรอลูกหืม พอแล้วเหรอครับ เขาน่าสงสารมากเลยค่ะผอมกินอะไรไม่ได้เลย
ตลอดทั้งวันนี้ที่พระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนคร
เนี่ยหนูกินอย่างนี้ได้แม่ดีใจเลยนะสามสีรู้เปล่าลูก หืม
มีศิษยานุศิษย์คณะผู้คนและประชาชน
เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยลูก
นำพวงมาลัยพานดอกไม้ผ้าไตรและสิ่งของไปถวายสักการะ
วันนี้พาเขาไปฉีดยามาค่ะ เขาเป็นแมวจรมาค่ะเขาก็เลยเป็นลูคีเมีย
และลงนามถวายพระพรหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
เอ็นดูเขาสงสารเขาจาก ตัวใหญ่ๆกินอะไรไม่ได้เลยเหลือตัวนิดเดียวแล้วกินอีกไหมลูก
เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบ วันที่ ยี่สิบหกมิถุนายน
กินอีกนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฝืนไหมลูก พอแล้วเหรอครึ่งถุงเองอ่ะครึ่งถุงก็ยังดีนะ
โดยสำนักเลขาธิการสมเด็จพระสังฆราชได้มอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ลงนามถัวายพระพร
ให้แม่ได้ชื่นใจนะคร บ
เป็นหนังสือพระประวัติสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
สู้ๆนะลูก เราไม่ทิ้งกันนะ เข้าใจไหมครับ บอกที่ลูกบอกเอฟซี
จัดพิมพ์เป็นสามภาษาคือภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาจีน
ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ
และมีการจัดหาเข็มที่ระลึกและเหรียญที่ระลึก
ติดตามผมด้วยนะครับ
การฉลองพระชนมายุแปดรอบ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ผมมีโรคประจำตัวแล้วครับผมเป็นลูคีเมียแม่ต้องรักษาผมแล้
รายได้จะนำขึ้นถวายโดยเสด็จพระกุศล บำรุงพระพุทธศาสนาทั่วสังฆมณฑล
ว กินอีกไหมลูกอ่ะ
วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจะเปิดให้พุทธศาสนิกชนเข้าลงนามถวายพระพรสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
ไม่เอาแล้วเนาะ สู้ๆนะลูก สวัสดีค่ะ
สมเด็จพระสังฆราช